สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ พี่ๆน้องๆ แล้วก็ผู้ที่ดูพระพรสงฆ์ พร้อมด้วย ผู้ที่ มีพระคุณนะครับ อาจารย์เช ที่มอบพระสมเด็จไว้ให้ชม กันนะครับ วันนี้ ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามชมกัน เยอะแยะเลยนะ มากมายแล้วก็โทรมา ถามว่าพระองค์นี้ยังอยู่ไหมอันนู้นอยู่ไหมย้อนรอยกลับไปพอดีสองเดือนพอดีครับที่ผม ได้ทำการ เสนอพระมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน สองเดือนเป๊ะเลย นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนที่แล้ว แล้วก็นี่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบสามวันศุกร์ศุกร์สัปดาห์ศุกร์ วันนี้วันเสาร์แล้วนะครับ ยี่สิบสามขอโทษนะฮะ ก็มีพระให้ชมกัน มีเพื่อนเขาแนะมาเขาบอกเอาพระพี่พรสงฆ์เอาพระวางบนกล่อง แล้วก็พี่พรสงฆ์ก็ถ่าย อย่าผมจะทำให้ดูนะครับผมจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เช้าก็ทำบุญเสร็จวันนี้รอพระพระมาสายพระนุ่งเลยเข้าพรรษาเขาบอกว่าต้องถามพ่ออาจารย์ทำไมมาสายมาสายอ่ะ ก็ต้องให้เห็นใบไม้เห็นลายมือก่อนออกจึงจะออกจากวัดได้โอ้เราก็เพิ่งรู้เนาะ ปกติหกโมงนี่มาก็เกลื่อนหมดแล้ว หลวงพ่อมากันเต็มหมดแล้วหลวงพี่มาหลวงน้ามา ตอนนี้ ต้องเห็นใบไม้ออกเห็นลายมือเห็นใบไม้ก่อนนะโยมนะเพื่อจะออกจากวัดได้เขาว่างั้น รู้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งพระเขาว่างั้น จะไปค้างคืนค้างแรมอะไรก็ต้อง ก่อนสว่างก็ต้องเข้าเข้าบ้านนะเข้าวัดนะโยมนะ เออเราเพิ่งรู้ก็รู้มาเนี่ยแต่ว่าก็เพิ่งจะได้ยืนยัน จากแน่เมื่อเมื่อกี้เนี่ยยืนยันมาจากลุงน้า วันนี้อาตมากลับวัดสายหน่อยปกติกลับสองโมงนี่กลับสองโมงเกือบจะครึ่ง ก็เลย ไม่เป็นไรครับแล้วแต่นิมนต์ พระคุณเจ้านะฮะ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยวันนี้ใส่กล้วยน้ำว้าข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดที่มีความหมายนะมัดจิตมัดใจ นะกล้วยน้ำว้าก็แก่ ท้องเสีย อ่า โรคกระเพาะโรคอะไร คุณเจ้า นะครับวันนี้ก็ผมเปลี่ยนการ รูปใหม่นะลองดูสิครับถ้าถูกใจแล้วไม่ถูกใจก็ แล้วแต่เพื่อนๆจะ ทักทายมาได้นะครับที่เมตตาผม วันนี้มีคุณเกียงเดชก็จะมาที่บ้านวันนี้ธรรมดาผมเสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยรับแขก ผมจะต้องติดป้ายพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวติดธงประดับที่ชุมชนของผม ที่พูดค้างไว้เมื่อวานนะนะชุมชนประธานพร ที่พูดค้างไว้ว่า อืม จะต้องประดับธง ก็เดี๋ยว เรียกเพื่อนๆกันสักสี่ห้าคน ปีนหลังคากันหน่อยปีนที่นั่งร้าน ประดับธงชาติประดับธงในหลวง เปลี่ยนรูปพระฉายาลักษณ์ใหม่ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของเรากับใกล้ถึงวันสำคัญที่ยี่สิบแปด ลองๆนะครับที่ผมเสนอไปเมื่อ ที่ว่าไว้กับเพื่อนๆว่า ลองไปชวนเพื่อนๆกันในหมู่บ้านของเรา ออกมาแสดงความสามัคคีกัน นะแสดงความรัก และแสดงความสามัคคีนิมนต์พระมาบิณฑบาตลองลองดูนะครับ ลองดู ครับพระมาบิณฑบาตเสร็จแล้วเราก็ ถ้าผมถือเวลาพูดมันก็จะกระยุกกระยิกใช่ไหมอันนี้ไม่ไม่กระยุกกระยิกละอันนี้ผมจะให้ดูกันเต็มๆเลย วางกันในกล่อง องค์แรกเนี่ย นะ ครับดูกันนะครับถูกใจก็ ทักทายมาได้นะครับ ผมเอาตามนี้แหละนะครับ ลองดูนะครับ เป็นพระ พิมพ์ เกศบัวตูม นะสวยด้วยนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทักทายมาได้นะครับพระทุกองค์พร้อมที่จะมอบให้กับทุกคน ที่ ดูรายการชวนสงฆ์ พรสงฆ์ชวนชมพระนะครับดูรายการดูตรงนี้นะฮะ นะครับทักทายมา เมื่อวานก็มีพี่จากพิษโลกทักทายมาว่าพระองค์นี้ยังอยู่ไหมอยู่ครับ ท่านจะช่วยทำบุญเลี้ยงสุนัขจรจัด ก็ผมก็ยินดีจะมอบให้เพื่อเป็น เป็นให้ นะครับแต่ที่สวยก็บอกแล้วนะต้องช่วยทำบุญสัก สามวันสี่วันห้าวันนะ มีปัจจัยน้อยปัจจัยมากไม่ว่าหรอกครับอยู่ที่ แรงศรัทธาแรงใจกัน นะครับมันอยู่ที่ใจอ่ะ ที สองพันผมให้ไปสององค์ก็ยังมีเลยห้าพันผมให้ไปองค์หมื่นห้าผมยังให้ไปองค์เดียวยังมีก็แล้วแต่ ความตั้งใจกันนะครับผม ให้ดูองค์นี้ กันก่อนนะครับ เป็นพระเกศบัวตูม พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยดีนะครับเห็นแล้วก็ น่าชื่นใจ อ้าวครับมีอะไรก็ทักทายเกศบัวตูมไม่เจดีกันไม่รู้ต้องน่าจะเป็นเกศบัวตูมนะครับแต่ถึงยุคแล้วไม่ถึงยุคก็ต้องถาม พี่น้องกันเอาเองนะครับว่า เก่าดีเหมือนกันนะครับก็มีคุณคุณน้าคนหนึ่งคนนี้ผมบอกว่า พี่พรสงฆ์ เนี่ยแกอยู่นู่นนะหนองคาย ในช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยพระสมเด็จจะออกมาคุ้มครองคนอย่างมากมาย ดูไหมเราพี่พรสงฆ์ไม่เคยถ่ายทอดออก อากาศก็ยัง นะออกมาให้ชมกันครับเดี๋ยว ดูกันนะฮะดูกันชัดๆเลยนะครับข้างหลังด้วยนะครับ เห็นแล้วเป็นไงนะครับ ข้างหลังข้างหน้า ดูกันให้เต็มอิ่มนะฮะผม ให้ชื่นใจกัน นะครับ ข้างหลัง ดูข้างหน้า ครับ ผมทำแบบใหม่ ให้พวกเราได้ชมกันนะครับ ข้างๆไม่ได้ให้ดูแล้วครับผมมันรู้ว่าจะดูไปทำไมนะดูข้างหน้ากันดีกว่าที่สวย ครับ เอาละครับขอบคุณ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับตามที่ว่าผมบอกไว้ว่า ตามที่ ไปทำตามหมู่บ้านของเรานะให้ดี จิต ช่วยกัน พัฒนาหมู่บ้าน พัฒนาคนพัฒนาจิตใจนะครับ พระเจ้าอยู่หัวเรา ทรงเมตตาอยู่แล้วนะ ต่อยอดกันมาตลอดผมทำมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วเราไปทำกันตามหมู่บ้านเรานะครับ เห็นแล้วก็ทำกัน เพื่อเป็นการ อันนี้องค์ที่สองแล้วนะองค์แรกออกไปแล้ว เดี๋ยวองค์ที่สองครับผมก็รอแสงแดดเนี่ยถ้าแสงแดดเขาไม่มีก็ ก็ในรอแสงแดดเขา เมฆเขาก็ลอยไปลอยมาแสงแดดเขาก็ พยายาม บังมั่งสว่างมั่งขาวมั่งฮะเนี่ยเนี่ยผมรอแสงแดดผมไม่มีไฟส่องนะครับ ผมเอาทำธรรมชาติ องค์นี้เนื้อเหลือง นะครับเป็นพิมพ์ดีด้วยนะครับ ก็จะชำรุดนิดหน่อยก็ต้องว่าหนึ่งว่าพระเป็นร้อยปี นะอย่างน้อยก็หกสิบปีขึ้นไปฮะ เขามาธรรมชาติอย่างนี้เองนะครับ เราก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอาจารย์เชนะครับเปรียบเสมือน ผู้ใหญ่ที่เมตตาผมคนหนึ่งเลยนะครับผลสงฆ์เอาฮะเนี่ยเก็บไว้ ถึงวันหลวงพ่อจะช่วยเราท่านยังก็รู้เลยใช่ไหมอาจารย์เช ยังมีชีวิตอยู่นะ ถามวันเจ็ดวันผมก็โทรไปบอกเดี๋ยวโควิด เขามีตึกอยู่หลังบ้านผมเนี่ยสอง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 ห้องสองชั้นสามชั้นให้คนเช่าอยู่ ผมเก็บตังค์ไปให้เขาแต่ละเดือนละเดือน ครับเดี๋ยวนี้ส่งมาทางบัญชี ก็เนี่ยแค่นี้แหละเขาเมตตาเรา เราก็ ว่าพอเมตตาเราเราก็ไอ้นี่แหละ ครับอ่าเดี๋ยวดูข้างหลังหน่อย อย่าดูมือผมนะมือสกปรก มือไม่สกปรกแล้วมือดำ ดูข้างหลังบ้างอ้าว หลังก็สวยมีเม็ดแร่เม็ดอะไรเยอะแยะไปหมดอ้าวดูข้างหน้ากันเต็มๆนะครับเสน่ห์นะเสน่ห์เป็นเสน่ห์ ครับถ่ายทำแบบแหม่ เขาแนะมาแล้วคนที่เขาเขาสอน พี่พระสงฆ์เนี่ยพอเราพี่พูดมือมือมันกระยุกกระยิกอย่างนี้มันกระยุกกระยิกอะ ดูกันเต็มเนื้อเต็มหนัง ดูกันแบบเต็มที่อ่าครับ ขอบพระคุณท่านมากนะครับ ที่ที่แนะนำผมมา หลายๆคนนะครับ แล้วก็ ผมบอกเลยนะว่าพระเนี่ยทุกองค์ ต้องไปอยู่กับท่านหมดนะครับท่านคนไหนมีความ ผู้มีพระคุณคนไหนมีความสนใจ ต้องการที่จะเป็นเจ้าของพระ ก็เราก็ยินดีทุกคนเลยนะครับ ให้กับเจ้าของพระ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับ ท่านต้องช่วยผมเลี้ยงสุนัข สุนัขพันทาง สุนัขจรจัดนะ ที่ผมได้ดูแลอยู่ สี่ห้า สี่ร้อยกว่าตัวครับ ค่ายาเดือนหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน บาท ยาฆ่าเจ็บป่วยฉีดเองนะ ผมซื้อยามาฉีด ยาแก้ไข้ ยาแก้เจ็บปวด มีอยู่ตัวเป็นไข้ ไอ้ตัวนี้เมื่อวานเห็นแล้วจับมันไม่ได้ คนที่เขามาปล่อยนะ หมามันกลัว หมากลัวเลยจับไม่ได้เมื่อวานสงสารมัน ป่วยผอมเลยจากหมาแข็งแรง ก็เลยซื้อยาทีซีไมซิน นะกล่องละสามสิบบาทนะเดี๋ยวนี้มีสิบเม็ด ใส่ตับโยนให้มันกิน ไม่รู้จะรอดมาสงสารมันฮะ เลี้ยงมาหลายปีก็ มีอีกตัวนึงก็แก่ เหมือนคน เหมือนคนแก่ยังไงอย่างนั้นเลย อ้อน แอะ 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 ต้องซื้อไก่ต้มให้กินนะครับ อันนี้ก็ผม ผมรักนะ ใครว่าไงก็ช่างเถอะ แต่เนี่ย ใครชมพระผมเนี่ย ให้ตังค์ผมมาผมก็ซื้อ เมื่อวานหัวอาหารสามกระสอบ ซื้อแล้ว ไก่อีกห้าสิบโล ต้มอย่างดี ใส่ซอส อย่างดี ของผมนะ แล้วก็ใส่เกลือ น้ำปลา น้ำตาล ให้กินอร่อยนะ หมาชอบ ทุกตัว อยู่กับผมเนี่ย ผมรักเหมือนลูกเลย เราก็เป็น เรียกว่าดูแลอย่างดี เราไปแล้ว ชะเง้อละ แต่ผมไปที่ไหนไม่ได้ สามวัน กลางวันกลางคืน จะไปไหนแล้วแต่ สามโมงสี่โมงต้องไปเลี้ยงหมาก่อน ถ้าจะมีธุระ จะไปเผาศพหรือจะไปอะไร สี่โมงเย็น ผมสามโมงผมต้องไปเลี้ยงหมา หมาก่อน สองโมงไปเลี้ยงหมา ไปเลี้ยงสุนัขจรจัด ผมจะ ผมทำมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะ จะเหลือเวลากี่ปีก็ไม่รู้ ผมตายก็คงจะตายกันหมด หมา ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยหมาตายไปหลายร้อยตัว ชื่อสวยๆทั้งนั้น ไอ้จ๊ะ ไอ้โจ๊ะ อะไรดีๆหมด หมาดีๆตายหมด แต่ตอนนี้มีคนที่มาปล่อย มันกลัวนะฮะ หมาเนี่ยนะครับ เขากลัวคนมากเลย เขากลัวจะโดนไปปล่อยที่อื่นต่ออีก เขาไม่กลัวอะไรหรอก เขากลัวแค่นั้น กลัวจะโดนไปปล่อยที่อื่น ก็เลยเห็นเราเนี่ย ผวาเลยฮะ เห็นเราเนี่ยผวานะครับ ผวาเลยหมาเนี่ย เห็นเราเนี่ยผวาเลย เวลาเราโยนไก่โยนข้าวให้กิน ข้าวหยอดที่ผวาเราไปนู่นเลยห่างไปสักห้าสิบเมตรแล้วมันถึงจะมากิน มันกลัวจะเอาไปปล่อยมันต่อไง ผมสัง ผมสังเกตดูอะหลายตัว หมาใหม่สวยสวยเงินหมา มายังไงวะเนี่ย ก็ตกใจ ถามให้คนที่ขับรถด้วยกัน เฮ้ย ชื่อพี่ปานพี่ปานพี่ปานเฮ้ยไอตัวนี้มาไง สงสัยมาใหม่มั้งพี่สงเขาว่างั้น พี่ปานเขาเป็นคนร้อยเอ็ด พี่สงมาใหม่แล้วมั้ง เขาขับรถให้ผมนะสามล้อ เขาเป็นคนขับรถอย่างเดียว แกผมก็บอกให้แกฝึก เลี้ยงเวลาผมไม่อยู่จริงก็ต้องเลี้ยง แกบอกได้ได้ คนขับรถเลี้ยงหมาผมนี่เปลี่ยนไปสิบคนแล้ว เริ่มตั้งแต่คุณสนองคุณเฉลิม คุณรุ่งคุณรุ่งนี่เพิ่งเลิกไป คุณสันวงอุดม คุณ ไอ คุณเสก ไอโอ ไอ หลายคนนะฮะไอโยงพี่โยงอะช่วยกันขับรถให้ผมพี่สมชาย นะขับรถเลี้ยงหมาเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่น้อยคนนะไปสิบนะ แล้วก็มีพี่ พี่อะไรอะ ล่าสุดนี่ก็มีพี่ปานพี่โยง แล้วก็น้องป๋อเด็กนักเรียน ผมให้ค่ารถเขา ที่ขับรถให้สุนัขเนี่ยผมให้คนละสองร้อย ถือว่าขับรถให้ผมหนักนะฮะข้าวสิบถังหัวหารไก่เกยอะไรหนักหนักหนักมากเลยฮะ อยู่ในรถอ่ะเขาต้องเกร็งข้อมือปวดร้าวเหนื่อยเหมือนกันอย่างเรานะครับ ก็ต้องดูแล ตรงนี้ผมมีหน้าที่ตักข้าวตักข้าวก็นั่งไปก็จอดตรงนู้นจอดตรงนี้บางทีก็เดิน ไปด้วยอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลังบ้างตรงนี้สวยดีนะครับเป็นพระเนื้อดี ทักทายได้นะครับเป็นเจ้าของได้ทุกคน นะครับ เพราะผมหาเงินเลี้ยงสุนัขจรจัด จะติจะชมจะกล่าวจะใหม่จะจะว่าไงก็แล้วแต่ผมไม่ไม่ว่าใครหรอกครับแล้วแต่ความศรัทธาท่าน นะครับผมก็มีเพียงแต่ให้ท่านดู ท่านติดตามชมถือว่าเป็นท่านผู้มีพระคุณของผมอย่างมาก น้ำอะไรก็ไม่เกินน้ำใจนะครับน้ำใจของท่านประเสริฐทุกคนเลยนะครับ ที่ดูแล ที่ดูพระพรสงฆ์แล้วก็ยังดูแล เรื่องเกี่ยวกับเงิน ช่วยเหลือสุนัขนะครับ อ้าวนี่เล่าถึงหมาสุนัขบ้างนะครับ สุนัขพันทางนะ วันนี้ก็จะมาช่วยผมอีกแล้วผมก็บอกยินดีครับมาเถอะ เอาตังมาให้ ขอบพระคุณท่านมากครับที่ท่านมีเมตตาเอาองค์ที่สามผ่านไป นะให้เสนอให้ชมกันเนี่ยมีหลายหลายก๊อกนะ องค์ที่สี่ที่ดูองค์ที่สี่ ก็สวยดีนะครับพระตัง ตัง ให้ชมกันนะครับทักทายได้ทุกคนนะครับ ไม่มีตังก็ทักมาได้ นะ ให้ฟรีก็ได้ได้อ้าวมดที่มาอีกแล้ว เนี่ยมากินพระเนื้อพระ นะให้ฟรีผมก็ให้ได้ ไปทุกข์อะไรล่ะครับพระก็ให้ผมมา ของผมเองก็ส่วนน้อยของผมเองมีทั้งร้อยพระองค์ได้ นอกนั้นของเขาให้มาทั้งนั้น นะครับก็เขาบอกที่สวยก็ทำบุญเลี้ยงสุนัขสัก ห้าพัน ห้าวันวันละพันละพันก็เรียกว่าทำบุญนะท่านคิดเอานะครับ อย่าไปคิดอะไร ทำบุญเลี้ยงสุนัข จรจัดเขาเรียกว่า นะทำทานกันนะ ทำบุญกับพระทำทานกับสุนัขนี่ว่ากันนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ นะครับถ้า ต่อพูดคุยได้นะครับ มีน้อยก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไรผมก็ให้ได้ทุกคน นะ ให้กันแบบด้วยความเสน่หาถูกใจนะครับพูดดีอะไรดีก็คุยกันให้กำลังใจ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบแปด นี่ก็นะวันนี้ผม ปกติแหมพี่เกียงเดชก็จะมาหาผมซะด้วย ผมก็จะขึ้นไป ติดธง ติดธงกับ พระเจ้าอยู่หัวสิติดรูป แต่ก็ไม่เป็นไรผมให้เวลาชั่วโมงเดียวจะมาดูพระอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูพระเสร็จก็ให้เวลาชั่วโมงเดียว ก็ คุยกันได้เพราะต้องทำงาน พระเจ้าอยู่หัว หัวหน้าไม่ทำลูกน้องก็ไม่ทำนะ ลูกน้องน้อยคน หัวหน้าทำลูกน้องก็ต้องทำ นะ งานอะไรก็แล้วแต่ นะครับขอบคุณนะครับ เมื่อเช้าใส่บาตรแล้วข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยทรัพย์ของข้าพเจ้า ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอาน ในอดีตกาลนี้เถินสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรม นายเวรและเทวันเทวันนิเทวดาขอให้ท่านรับรับกุศลผลนี้เถิดเนาะ ก็นี่แหละครับเสน่ห์ของเมืองไทยเรา เสน่ห์ของพวกเราก็อยู่แค่นี้ นะครับตามภาษาเขาบอกว่ากับข้าวอร่อยเสน่ห์ปลายจวักนะคนทำกับข้าว หลงในฝีมืออาหาร อันนี้เราก็ นะครับ พูดคุยกันเสน่ห์ถึง เมืองไทยของพระมหากษัตริย์เรานะครับที่ มีคน ติดธงประดับทักทายนอบน้อม บารมีอันนี้ นะครับถือว่าเราแสดงความจงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านนะครับ ผมไม่ยุกยิกใช่ไหมพระก็ดูสวยใช่ไหมเห็นแล้วก็ชื่นใจกันนะครับ ชมกันนะครับ ที่ท่านมีความประสงค์ เรามีเยอะแยะเงินทองบางคนเนาะมากมายนะไม่รู้จะไปไหนทำทานกันบ้างนะครับดีนะครับ สะเดาะเคราะห์หกสิบไปแล้วนี่ ไม่ต้องไปหวังอะไรแล้วนะครับ สร้างกุศล มันสร้างความดีให้เด็กรุ่นหลังเคารพบูชา รักใครเราเจอเราหวัดดีครับพรสงฆ์หวัดดีครับ หวัดดีค่ะอาเด็กใครวะเนี่ยยกมือไหว้ยังไม่รู้ ความดีเท่านั้นแหละครับที่ช่วย ช่วยเหลือกัน นะ เราก็ช่วยทุกอย่างแหละ ช่วยเหลือสังคม นะครับช่วยเหลือคนที่ ตกทุกข์ได้ยากลำบากนะครับอ้าวผ่านไป แม้กระทั่งช่วยสุนัขนี่ก็ยังถือว่าช่วยแล้วนะครับอ้าวองค์นี้นี่แหม่ งัดมาจากกุไหนไม่รู้นะ ก็ตลับปักเปิก ตลับไหนก็ไม่รู้นะครับชมกันเอานะครับ ผมพูดจากใจจริง จะเก๊จะแท้จะใหม่จะเก่าก็ต้องดูกันเอานะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนฝ่าใครให้ร่ำให้รวย ให้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับร่ำรวยแล้วค้าขายอะไรก็ดีนะครับมาช่วยผ่อนส่งเลี้ยงสุนัขกันบ้างนะครับ มีเงินใช้นะครับเป็นที่รักของครอบครัวเป็นที่รักของทุกคนในบ้านอย่าอ้ออย่าลืมด้วยพระอรหันต์พ่อแม่ของเราใส่บาตรเสร็จก็ทำบุญ ดูแลพ่อแม่ของเราดูแล พ่อแม่ครอบครัวของเราแล้วก็ อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบแปดอ่า ผมคนที่ให้ตังค์ผมมาผมเตรียมข้าวมันไก่ไปแล้ว นะครับสั่งไว้สามร้อยกล่อง ไม่รู้ว่าใครมาก็แจกวิ่งไปให้คนที่ไม่มีมั่งคนที่มีพระคุณกับเรามั่งนะครับ โชคดีนะครับมีเงินใช้ รวยๆกันทุกคนนะครับมีความสุขกันมากๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนครับพี่ครับน้องครับสวัสดีครับ